สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นิดมาเก็บยางนะคะ เก็บยางช่วยจี้นะคะ ฝนตกด้วย มาสายนะคะ เพราะว่านิดใส่บาตรก่อนแล้วค่อยมา ใช่ค่ะ เก็บยางช่วยกันนะคะ มาสายมาสายนะคะ ค่ะ มามานะคะ จะพาไปเก็บยางนะคะวันนี้
เดือนหนึงกับสองสอบวีคหนึงกับสองสอบมันห้วย
ค่ะ ได้ที่แกะยางแล้วนะคะ เมื่อกี้เอามือใช้มือนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ตอนแรกนี่ใช้มือนะคะ แต่ที่เกาะมาแล้ว ค่ะเราจะมายัดยางนะคะ น้ำมีลมกรีดนะค่อยมายัดซอยเราจะถือบุ เราเอื้อนสองเธอนี่แหละ
นี่อันนี้เครื่องวิกนี่ รอบนี้ว่าหันเดินหนึ่ง รู้ว่าสิได้ ได้หลายกว่าเก่าอยู่ดอก ให้นี่
มันมันมีดไหม้นะ
หอยฟังหันเหลือสองกิโลหรือจะฮอดอัน สองร้อยโลเนาะของตัวนะ
บอก
อืม ของยัดนะ
โอ้
เพราะว่าจะกะกะทึกเลยนะฝีมือเฮายัดนะคือเฮาเขายัดแบบนี้แบบนี้
อืม
มันสิฮู้จักเลยนะเฮาสิฮู้จักตาสังเลยนะแม่
โอ้ เขาญาติได้เจ็ดสิบอยู่ในเขาผู้ใหญ่ เขาพยายามพักอะไร
อืม
เขารู้ว่า
ร้อยเก้าสิบแปดกิโลกว่างอันตัวส่วนนั้นเลยอีสองกิโลจะฮอดสองร้อย บ่มาก มาหามคือเลย ที่แรกเพิ่นว่าสิเอารถไถกันเลยวะ มันบ่ได้หลายดอกเพิ่นว่าบ่หลายเฮ้ยก็เอาซาเล้งตัว อืม
โอ้ ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วแล้วนะคะ เก็บยางเก็บยางนะคะ วันนี้มามานะคะ ใครว่างนะคะ เอาของค่อยไปใส่อีกอันนึงค่อยเอาไว้ใส่
อันไหน
อันนี้เลย
อันของเฮาได้เอามาบ่
โอ้ยค่อยเอา
เสร็จแล้วแม่ของของเฮาน่ะอยู่อันเงาอันนั้นพุ่นเด้อ บอกเอ้ย ถ้ากี้ยางมาเก็บเอาหน่อยเด้อ
เนาะ
เงายาง
อันเอาค่อยจะค่อยไปทิ้งใส่บุก
อ่าเยี่ยวัฒนะ
ลองลองลอง
ให้มันมาฮัดกรีดยางมากมันเสียมันมากรีด
โอ้ย
ที่คานเทงานนะบอลมาฮัดกรีดยาง
โอ้ย
โอ้ยหามันก็เป็นเลยเล็กน้อย เป็นไร
ฉันจะไปช่วยลูกพี่ฉัน ฉันจะหารถมาทำ มันเปลี่ยนมันที่คานเทงานมันกรีดยางไกหาต้องเขาอีกแก๊สอีกแก๊สเขากรีดงาม ที่เป็นมันกรีดยางที่คานเทงาน
อืม
ซอยหัวหน้าเพิ่นเลยหารถหาลามเฮ็ด ดู
โอ้ยชาวบอกว่ากำลังหน้ามืดนี่สิ
เรียนต่อจะเรียกพวก กินเดียวที่ได้ไอ้แพ็คซอยนี่เด้อ
เฮ็ดสายนี่เด้อ คุณดาว
ลูกค่อยคือบ่อยู่ได้หยัง
มันยังบ่ทันได้ฮอด มหาลัยเด้
เพราะว่าเอาเข้าก็คือนี่ไปเอาทำไม
อยู่ตะกว้างนี่บ่
โอ้ยเต็มเบิดอันนั้นมีแต่ของเฮาแล้ว <laughs> สั่นเลยนะมัน อยู่กลางสวนอันนึงเลยอยู่กลางสองอันมันเป็นตะเอาอยู่เบิ่ง
อยู่ที่ทางนี่บ่
เออ ทั้งติดทั้งบ่ติดทั้งไปทั้งส่วน
เพื่อนในห้องก็มาให้หมดเด้อลูกหลานข้าขี้ไก่เมื่อวานปุ๋ย มาอีหนิงเหมือนโรงเรียนอยู่บ่ เมื่อวานปุ๋ยที่มันแล้วนี่
มื้ออื่น
มื้อนี้สิตัดละมัน
ได้ได้
ตัดละมันไว้แล้วก็แล้วแล้วก็จะมายกให้
อืม ได้ก็ได้
มันก็มีแต่ผู้อยากเฮ็ดแท้ผู้ใดก็ได้บ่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 เฮ็ดบ่เด้อสิ
บอกผู้ใดก็บอก
เด้อจ้า
ขอไว้ซั่น
โอ้
นี่แหละผู้สาวป้าเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเก่ง
โอ้เดี๋ยวเพื่อมาถึง
ไม่คอน
นึงเว้ย
มีจะเฉย ค่ะเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณประกุมนะคะ มาเก็บยางช่วยนะคะ พี่ชายนิดแล้วก็นิดแล้วก็ป้านะคะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้กี่กิโลนะคะ ค่ะ ได้สองสอบนะคะ สอบที่สามไม่เต็มนะคะ ยางเปิดใหม่นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ